การฟังธรรมเนี่ยการฟังทั้งหมด ที่ชัดเจนเลยนะ ก็คือเพื่อการเพิ่มอินทรีย์ หรือเป็นการปรับอินทรีย์ก็ได้ พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าสอนให้มีศรัทธากับมีปัญญา พอๆกัน เพราะถ้าอันใดอันหนึ่งเกินไปก็เสียหาย สมาธิกับวิริยะนี่ก็ต้อง พอๆกัน เพราะผู้ที่มีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยนะ ศรัทธาอันนั้นก็จะเป็นศรัทธาที่มั่นคง แล้วก็เป็นศรัทธาที่ไม่งมงายเพราะว่าถ้าหากว่าศรัทธาที่ขาดปัญญานั้น จะถึงความงมงาย ในการศึกษาครั้งนี้ก็คงเน้นสัทธินทรีย์ที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ศึกษาพระธรรมเนี่ยนะโดยเฉพาะศึกษาคุณของพระพุทธเจ้านั้น คงแบ่งออกเป็น3ส่วน ก็คือส่วนที่เป็นปุพพจริยาคุณอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือพระสรีระคุณอย่างที่สามก็คือ คุณคุณหรืออรหันตคุณเป็นต้น อย่างในอุทานเนี่ยนะเป็นคำอุทานที่พระองค์นี้อุทานด้วย พระปัญญาเป็นต้นนั่นเอง ส่วนในจริยาปิฎกที่เราเรียนเนี่ยเน้นพระปุพพจริยาคุณ กว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์บำเพ็ญคุณธรรมอันใดบ้าง พระองค์จึงได้ถึงความพ้นทุกข์ ในขณะเดียวกันการศึกษาจริยาปิฎกก็เป็นแบบแผนเป็นเยี่ยงอย่าง ที่เราจะปฏิบัติตามได้ คือถึงเราไม่ทำเท่ากับท่านคือทานเราไม่ได้ให้ถึงหม้อคว่ำแต่ก็ได้ให้บ้าง นะตามสมควร ศีลถึงขนาดเรียกว่า แม้ ถ้าศีลขาดตรงไหนเนี่ยนะศีลเนี่ยเสมอกับชีวิตถึงขนาดแบบ พระโพธิสัตว์ท่านเราก็ขอให้ มีทรัพย์คือศีลให้เจริญกุศลศีลเป็นไปอย่างต่อเนื่องได้บ้าง นั้นการ เพิ่มพูนกุศลทั้งหลายตามเยี่ยงตามอย่างตามแบบแผนของพระพุทธเจ้า นะเราก็จะเจริญโดยส่วนเดียว อีกนัยยะหนึ่ง เราจะเห็นถึงว่าผู้ที่เขาเจริญบุญบารมีเจริญกุศล เขาคือผู้ที่เจริญแบบมีเป้าอย่างชัดเจน เขาให้ทานเขาก็มีเป้าชัดเจน รักษาศีลก็เป้าหมายชัดเจน นะเจริญกุศลทุกชนิดชัดเจนหมดเลย คำว่าชัดเจนนั้นหมายถึงโพธิญาณ คำว่าโพธิญาณนั้นแปลว่าการตรัสรู้โพธิญาณในที่อื่นๆหมายถึงมรรคญาณเป็นต้น แต่ถ้าในจริยาปิฎกนี้หมายถึงสัพพัญญุตญาณ พระพุทธเจ้าให้ทานรักษาศีลเจริญคุณธรรมอย่างอื่นๆทั้งหมดก็เพื่อสัพพัญญุตญาณ สัพพัญญุตญาณนั้นเป็นชื่อของอาสาธารณญาณทั้ง6ประการ คืออสัพพัญญุตญาณอยู่ในอาสาธารณญาณ6ประการ6ประการมีอะไรบ้าง นั่นก็คืออาสยานุสยญาณอินทริยโปรปริยติญาณ ยมกะปาฏิหาริยญาณมหากรุณาสมาบัติญาณสัพพัญญุตญาณและ อนาวรณญาณตรงนี้ทั่วไปเน้นสัพพัญญุตญาณ เพราะว่าถ้าหากว่ามีสัพพัญญุตญาณแล้วพระญาณอื่นๆไม่ใช่เป็นภาระไม่ใช่เป็นปัญหา เพราะว่าญาณทั้งหมดนั้นสัพพัญญุตญาณรู้แจ้งแทงตลอดสัพพัญญุตญาณนั้นเป็นญาณที่ทำให้พุทธภาวะคือภาวะแห่งความเป็นพระพุทธเจ้าสำเร็จก็เพราะอาศัยสัพพัญญุตญาณ ก็ดูข้อความในอรรถกถาก่อนเราจะได้เข้าใจความเป็นไปของคัมภีร์นี้หรือว่าการฟังธรรมในครั้งนี้ พระจริยาเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ โลกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้แสวงหาคุณอันใหญ่พระองค์ใด ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้มีอานุภาพเป็นอจินไตยผู้เป็นนายกเลิศของโลก อันนี้ก็เป็นคำนอบน้อมพระพุทธเจ้า คำว่าพระจริยาก็หมายถึงบารมีทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พระองค์ทำบุญกุศลทั้งหมดที่พระองค์กระทำนั้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งโลกหรือมวลแห่งสัตว์โลกประโยชน์ในที่นี้เน้นประโยชน์คือพระนิพพานสิ่งที่เกื้อกูลก็หมายถึงอริยมรรคเพราะสิ่งที่พระองค์กระทำทั้งหมดเพื่อมรรคและพระนิพพานแก่สัตว์โลก กว่าจะ ประพฤติสิ่งนั้นได้สำเร็จเนี่ยนะพระองค์ก็แสวงหาคุณอันใหญ่ แสวงหาศีลคุณให้มีอยู่ในใจเนี่ยนะถ้าพูดตามจริยาปิฎกก็บอกว่าพระองค์นี้แสวงหาทานแสวงหาการให้ทานแสวงหาการรักษาศีลแสวงหาการเจริญเนกขัมมะแสวงหา ปัญญาแสวงหาวิริยะสติเนี่ยนะแสวงหาวิริยะแสวงหาสัจจะขันติ อธิษฐานเมตตาและอุเบกขาแสวงหาบารมี10อุปปารมี10ปรมัตถปารมี10แสวงหามหาบริจาคทั้ง5ประพฤติจริยาอีก3ประการ เพื่อสัพพัญญุตญาณนั้นการกระทำทั้งหมดของพระองค์เนี่ยนะก็เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออภิวาทคือขอกราบขอไหว้ขอนอบน้อมบูชาระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็คือผู้มีส่วนแห่งคุณธรรมเหล่านั้นก็คือกราบไหว้พระองค์ทั้งหมด นับตั้งแต่อะไรคำกราบไหว้อันนี้เป็นการกราบไหว้ บูชาพระคุณของพระองค์เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนพระองค์บำเพ็ญพระพุทธกิจทั้งหมดโดยเสร็จสิ้นสมบูรณ์นั้นขอนอบน้อมกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีอานุภาพเป็นอจินไตยคือไม่มีผู้ใดสามารถตามระลึก รอบรู้พระพุทธคุณเหล่านี้ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ พระองค์ผู้เป็นนายกเลิศของโลกคือพระองค์เป็นผู้นำ สัตว์โลกเป็นผู้นำโลกทั้งปวงนำไปไหน ก็คือพระองค์เนี่ยนำให้มีการประพฤติในสิกขาสาม นำให้เจริญสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์นำให้เจริญอริยมรรคเพื่อก้าวล่วงวัฏฏะสงสาร พระองค์นั้นนำสัตว์โลกออกจากอบายทุกขติวินิบาตนรกนะนำออกจากความทุกข์ในวัฏฏะโดยประการทั้งปวง อันนี้ก็เป็นคำนอบน้อมนะนอบน้อมพิเศษคือทางวาจานอบน้อมด้วยวาจาผู้ที่นอบน้อมทางวาจาก็มีการประนมอัญชลีเป็นต้นด้วยก็เป็นการนอบน้อมทางกายด้วยจิตใจที่ตั้งด้วยความเคารพอ่อนน้อมอันนี้ก็เป็นการนอบน้อมทางใจ หลายท่านบอกว่าการนอบน้อมพระรัตนตรัยเนี่ย ดูเหมือนกับว่าเนิ่นช้ามากแต่เขาไม่รู้หรอกว่าการนอบน้อมอันนั้นเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดใน ตระกูลสูงตรงๆเลยเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดในตระกูลสูงทีนี้ตระกูลสูงด้วยปัญญาเพราะว่าขณะที่นอบน้อมคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยนะผู้ที่จะนอบน้อมได้สำเร็จก็เนื่องจากเขามีปัญญา มีปัญญารู้พระกรุณาคุณ มีพระปัญญารู้ความบริสุทธิ์ที่คุณของพระองค์ มีพระปัญญารู้มีปัญญารู้ปัญญาของพระองค์พันก็ถือว่าเป็นกุศลที่ประกอบด้วยญาณสัมปยุตนะมีปัญญาเกิดร่วมด้วย บุญกุศลที่เกิดจากนอบน้อมพระรัตนตรัยท่านบอกว่าเป็นห่วงบุญห่วงกุศล กำจัดอันตรายในขณะนั้นคือกำจัดราคะขณะนั้นได้กำจัดโทสะกำจัดโมหะกำจัดบาปอกุศลกำจัดความไม่ซื่อตรงแห่งจิตทำให้จิตใจนั้นเป็นจิตที่ซื่อตรง ใจที่ตรงนี่แหละเป็นเหตุให้ใจ ประกอบด้วยปัญญาสามารถที่จะรู้อรรถรู้ธรรมรู้คุณงามความดีอย่างอื่นต่อไป พระจริยาสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะนำสัตว์ออกจากโลกด้วยพระธรรมใด คือพระธรรมเนี่ยนะตัวพระธรรมก็หมายถึงวิชากับจรณะ นะผู้ใดที่สมบูรณ์ด้วยวิชากับจรณะปฏิบัติตามนี้ก็อยู่ในนิยานิกธรรมที่นำสัตว์ออกจากวัฏทุกข์ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมอันอุดมนั้นอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบูชาแล้ว นะ ตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ชัดเจนเพราะว่าคำว่าธรรมะในสมัยใหม่ก็เป็นคำที่ เป็นที่สงสัยอยู่ว่าคำว่าธรรมะคืออะไร บางท่านบอกว่าธรรมชาติ ถ้าให้เต็มก็ต้องธรรมชรามรณะด้วยนะธรรมชาติชรามรณะขึ้นชื่อว่าชาติก็ต้องตามด้วยชราและมรณะ สาเหตุแห่งโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสนี่หรือคือธรรมะที่เราต้องนอบน้อม ธรรมชาติที่นำไปสู่ชราและมรณะสาเหตุแห่งโสกปริเทวทุกขโทมนัสหรือคือสิ่งที่เราต้องนับถือนี่หรือคือสรณะของเราอันนี้ก็ไม่ใช่ อกุศลทั้งหลายก็เป็นธรรมะ อัพยากตะธรรมทั้งหลายธาตุดินน้ำลมไฟเป็นต้นก็เป็นธรรมะธรรมะอันนี้เราพึ่งได้หรือ พอไหม กามาวจรทั้งหลายก็เป็นธรรมะ นะธรรมะที่เป็นกามาวจรธรรมะที่เป็นรูปาวจรเป็นต้นหรือธรรมะที่เลวธรรมะปานกลางธรรมะที่ประณีตธรรมะที่เราบูชานั้นหมายถึงอะไร นั้นคำว่าธรรมะในที่นี้เน้นพิเศษคือธรรมะที่พระพุทธเจ้ายังบูชา พระพุทธเจ้าบูชาปริยัติบูชาอริยมรรคบูชาอริยผลบูชาพระนิพพานตรงนี้เน้นพิเศษคือ วิชาและจรณะวิชานั้นเป็นชื่อของปัญญาจรณะเป็นชื่อของศีลกับสมถะเนี่ยนะพันวิชาก็หมายถึงปัญญาจรณะก็หมายถึงศีลและสมาธิ คุณธรรมคือวิชากับจรณะอันนี้นี่แหละที่เป็นนิยานิกธรรมนำสัตว์ให้ออกจากวัฏทุกข์เพราะหากว่าผู้ใดแทงตลอด นิยานิกธรรมเช่นยกตัวอย่างบรรลุเป็นพระโสดาบันก็นำออกจากอบายโลกไม่ต้องเห่าอีกต่อไปเนี่ยนะเลิกเห่าสักทีหนึ่งแต่ถ้าหากว่าไม่เห็น นิยานิกธรรมไม่บรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยอย่าว่าแต่เห่าเลยหอนก็ได้เนี่ยนะก็สามารถที่ไปเป็นอย่างอื่นอีกมากมายเป็นต้นก็เนื่องจากไม่รู้จักนิยานิกธรรมไม่รู้จักธรรมที่นำออกจากวัฏทุกข์เนี่ยนะ หมายความว่าผู้ที่แทงตลอดอริยธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยนะโดยเฉพาะอริยมรรคเนี่ยถ้าปฏิบัติอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก็พ้นจากอบายทุคติวินิบาตและนรก ทีนี้มาดูพระสงฆ์ว่า ขอพระอริยสงฆ์ใดเป็นผู้ตั้งอยู่ในมรรคผลสมบูรณ์ด้วยคุณมีศีลเป็นต้นข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์นั้นผู้เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยม อริยสงฆ์นั้นหมายถึงหมู่แห่งบุคคลผู้เสมอกันด้วยศีลและทิฏฐิพระอริยสงฆ์นั้นตั้งอยู่ในมรรคสี่โสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคสมบูรณ์ด้วยผลนะมีอริยผลก็คือโสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลและอรหัตผลท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีคุณธรรมทั้งหลายเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมคือศีลสมาธิปัญญา นะศีลสมาธิปัญญานี้แบ่งเป็นโลกิยะกับระดับโลกุตระท่านยังมีวิมุตติคืออริยผลทั้งหลายสมาบัติทั้งหลายแล้วก็ยังมีวิมุตติญาณทัศนะคือปัจเจเวกขณญาณคุณธรรมอย่างอื่นอีกก็มีอีกมากมายเพราะท่านเหล่านั้นคือโอรสของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่แบ่งอริยทรัพย์เป็นผู้ที่แบ่งคุณธรรมเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนตามสมควรแก่สาวกเหล่านั้น หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นนี่แหละเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยม เพราะความที่ท่านเนี่ยกำจัดพิษภัยกำจัดทุกโทษกำจัดอันตรายได้แล้วสมบูรณ์เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมเมื่อท่านเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมท่านจึงเป็นนาบุญที่ยอดเยี่ยมคำว่ายอดเยี่ยมก็หมายว่าดีกว่านาบุญทั้งหลายเพราะว่านาบุญทั้งหลาย ในโลกนี้โดยทั่วๆไปก็มักเป็นนาที่ปนไปด้วยหญ้าเป็นนาที่ดินไม่ดีเป็นนาที่ปนไปด้วยกรวดหินทรายเป็นต้นซึ่ง ทุกโทษเหล่านี้นี่แหละหมายถึงบาปอกุศลทั้งหลายบุคคลผู้รับทานทั่วๆไปโดยมาก เป็นผู้ที่มากไปด้วยราคะโทสะและโมหะมีความลุ่มลุ่มดอนดอนนะลาดลุ่มไปด้วยโมหะดอนขึ้นสูงด้วยโทสะพันเดี๋ยวก็ราคะเดี๋ยวก็โทสะเป็นต้นนาเหล่านั้นจึงไม่ใช่นาที่ดี แต่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นท่านเป็นผู้สม่ำเสมอด้วยกายวาจาและใจการปฏิบัติของท่านเหล่านั้นก็ซื่อตรงเป็นการปฏิบัติเพื่อนำตัวท่านเองให้พ้นจากวัฏทุกข์ผู้ใดที่บูชาเคารพนับถือกราบไหว้ท่านเหล่านั้นก็เป็นเหตุให้ถึงความพ้นทุกข์ บุญใดก็คือบุญที่เกิดจากการนอบน้อมนมัสการพระพุทธเจ้านอบน้อมนมัสการพระธรรมนอบน้อมนมัสการพระสงฆ์ที่เรียกว่าไตรพระรัตนตรัยรัตนะแปลว่า แก้วเครื่องที่ทำให้เกิดความปลื้มใจ รัตนะเนี่ยนะเครื่องที่ทำให้เกิดความปลื้มใจพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้ที่ยังความปลื้มใจให้เกิดพระธรรมก็ยังความปลาบปลื้มใจให้เกิดพระสงฆ์ก็นำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจให้บังเกิด ไตรก็คือสามนะบุญใดที่เกิดจากการนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ที่เรียกว่าเป็นที่ตั้งแห่งความปลาบปลื้มใจบุญกุศลอันนี้ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอันตรายในที่ทั้งปวงด้วยเดชแห่งบุญนั้นอนุภาพของบุญเนี่ยนะ คิดดูนะว่ากุศลจิตทั้งหลายที่มีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์มีธรรมคุณเป็นอารมณ์สังฆคุณเป็นอารมณ์ กุศลจิตเหล่านี้กำจัดอันตรายได้ กำจัดสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์กำจัดข้าศึกภายในพร้อมทั้งกำจัดข้าศึกภายนอก พระองค์ตรัสในคาถาธรรมบทว่าผู้ที่เจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเป็นต้นเนี่ยนะผู้ที่มีจิตเป็นไปกับพระรัตนตรัยนะเชื่อว่าไม่ต้องใช้เวทมนต์คาถาอย่างอื่นเพราะว่าบุญกุศลอันนี้เนี่ยเป็นตัวที่คอยปกปักรักษา เนี่ยนะเป็นเครื่องป้องกันเป็นอย่างดี